สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ ที่วัดป่าโนนสวรรค์วันนี้เรามาทำบุญวันเกิดคุณยายต่วนขึ้นรูปเลย โอเค เดี๋ยวมาดู เลยค่ะว่ามันมีตัวอะไร อันนี้นะคะก็จะเป็น นี่นี่คืออะไรอ่ะป้า โอ้ อันนี้อ่ะไม่ใช่นี่คืออะไรอ่ะป้า
อันนั้นตัวอะไรอ่ะ
เราเดานะคะ
แมว
อาจจะเป็นสุนัขจิ้งจอกก็ได้
กระต่ายนี่
เออ
ด้วยนะคะ
กระต่าย กระต่ายหู
อันนี้นะคะเป็นกวางนะคะ
นะ
อันนี้คือนกกวางนะคะ โอเค ส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะ หมาป่านะคะ นี่คือหมาป่าค่ะ
นี่คือกระต่าย
ส่วนตรงนี้คือกระต่ายนะคะ ส่วนตรงนี้มีฉายาค่ะ น้องเราเคยมาครั้งหนึ่งและตั้งฉายาให้มันว่า ทำไมมันท้องใหญ่จังเลย มันกินอะไรทำไมมันถึงไม่ท้องแตกสักทีนะคะ ไม่ใช่
พระสังกัจจาย
พระสังกระจายนะคะ อีกอันนี้ก็
ป้าร้อนแล้วปิดคลิป
ไม่ไม่เอา อันนี้คืออีกาค่ะ
เดี๋ยวนะป้า เดี๋ยวป้า
อีกาจิเสือ
เน็ตไอดอล
ตายแล้วไอเราพี่บ้าพี่บอ ต่อไปอันนี้เป็นนก นกไก่ นกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่คือนกชื่ออะไรนะคะ เฮ้ยทุกคนมาดูเต่า เต่า เต่าสวัสดีด้วย
เออ
เต่าน้ำ
ถ่ายรูปให้หน่อย
one two
ไหนถ่ายรูปกับวิดีโอได้นะ
กิ้งก่า
นี่ไงก็กดตรงนี้
โอเค นี่คือหนูนะคะ หนู ไม่ ส่วนนี้คืออุ้ย คืออะไรอ่ะ
กิ้งก่า
กิ้งก่าค่ะ
นี่ไปจับ
อย่าจับไปทั่วนะ
ได้กับพวก
ส่วนอันนี้นะคะ
สวัสดีหมอชีวโกมาร
หมอชีวะไฟโกลการอะไรก็ไม่รู้
กิ อ่านให้มันเอาแมสขึ้นหน่อยดิ
ไม่เขาเป็นยูทูบเบอร์
นี่จงค่ะ
ยูทูบเบอร์
ตัวนี้คือช้างนะคะ เพื่อนของเราเองค่ะ หรือเปล่า
สองนาทีละ
หรือเปล่า ไม่เป็นไรเอาเรื่อยๆโอเค
เอาไปตัดต่อเอง ปลาหมึก
นี่คือน้องปลาหมึกนะคะ
มากิน
มันก็จะเริ่มเข้าเรื่องอาหารทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำ
อันนี้คือส่วนของทะเลค่ะ ไปจับมากินได้ค่ะ เป็นหมึกยักษ์ค่ะ มาเอาได้ที่วัดป่าโนนสวรรค์นะคะ อันนี้ฉลามค่ะ
อือ
เป็นไงถ่ายรูปให้หน่อย
One two
ไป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 
one two
อันนี้เลย
one two
โอเคค่ะพอแล้ว อันนี้เป็นกบ
มามาบอกลาคุณผู้ชมเพื่อนๆหน่อย
อันนี้เป็นกบค่ะ อันนี้เป็นกุ้ง โอ้ปูมาถ่ายรูปไปด้านหลังรูปนี้เป็นโปรไฟล์
One two three one two three
นี่คือปู ปู
โอ้มีสัตว์เต็มไปหมดเลย
เรามาดู ปูกันค่ะ อันนี้ก็จะอาจเป็นโปรไฟล์
One two
โอเคค่ะพอแล้วค่ะมันลื่นค่ะทุกคน
เอาบอกลาเพื่อนๆได้แล้ว จะเอาให้ถึงนู่นเลยเหรอ
ไม่เอาให้ถึงปลานั้นก็พอ นี่คืออะไรอ่ะ หอยทากค่ะ
หอย
ส่วนนี้คือปลาปลากระเป้าค่ะ นี่คือปลาค่ะ นี่คือปลา และนี่คือปลาค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อ่ะอ่ะ
บ๊ายบาย
ปิดคลิป เออ